และเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายกันบ้างครับก็มีการจัดกิจกรรม
ค่ะ
Kick Off สัปดาห์รณรงค์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นครับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่มเสี่ยงรองรับการกลับบ้านของลูกหลานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ครับ คุณผู้ชมครับนายบัญชาชาวรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับเปิดกิจกรรม Kick Off สัปดาห์รณรงค์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นพร้อมด้วยนายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรี นครเชียงราย นายแพทย์วัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมกิจกรรมที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล2สันหนองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ตามนโยบายให้เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มกระตุ้นที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะในการป้องกันการติดเชื้อหรือเจ็บป่วยของผู้สูงอายุในกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม 608 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลปีใหม่เมืองของชาวล้านนาที่จะถึงนี้ครับ เนื่องจากจะมีลูกหลานนะครับรวมถึงบรรดาญาติๆเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดเดินมา รดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตามประเพณีซึ่งอาจจะนำเชื้อโควิด -19 นะครับมาแพร่กระจายติดกับญาติพี่น้องในครอบครัวได้ สำหรับจังหวัดเชียงรายครับข้อมูลเมื่อวันที่ 30 มีนาคม กลุ่มประชากรทั่วไปนะครับที่รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับร้อยละ 45 และในกลุ่ม 608 ครับได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยร้อยละ 63 ครับ
ดังนั้นค่ะเพื่อให้การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นไปตามเป้าหมายทางจังหวัดเชียงรายจึงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์รณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยประชาชนกลุ่ม 608 และประชาชนทั่วไปสามารถมารับบริการได้ในเวลาทำการรวมถึงผู้ที่ต้องการฉีดเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 และเข็มกระตุ้นสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกอำเภอโดยให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เข้ารับบริการที่สะดวกรวดเร็วมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ